เอายังอะ เอายังจะเอาจะเอา L อีกหนึ่งเกมหรือจะ Riftbreaker เลยให้แชทเลือกเลย ให้แชทเลือกเลยจะเอา Riftbreaker จะเอา L อีกหนึ่งเกมอะอืม
เต่งหนาวแล้วครับ
พร้อมกันหรือยังกับ The Riftbreaker Riftbreaker สำหรับใครที่ไม่เคยเห็นก็จะเป็นเกมที่ทำให้ช่องแชทมีความสุขนะครับผมพี่ก็จะเป็นคนสร้างฐานนะครับผม และช่องแชทก็สามารถที่จะ อำนวยความสะดวกความสบายให้กับพี่ได้อย่างเต็มที่เต็มพิกัด สนุกสนานมากๆต้องโหลดไปเล่นกับพี่ไหมครับไม่ต้องครับ เพียงแค่คุณพิมพ์เครื่องหมายตกใจบรูซ เล่นยังไงยังจำไม่ได้เลย
Ready to go.
ไทเทเนียม นี่คืออะไรอะ spacebar ทำอะไรอะเฮ้ยมีแต่ monster ทำไมมีแต่ไทเทเนียมอะ easy เขาให้เด็กเล่นกันพี่ได้ครับเดี๋ยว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 เราเข้าเกมมาเอา ไอ ดี Twitch ให้พี่หน่อยนะแล้วเดี๋ยวพี่จะไปไปโหวตด้วยโอเคปะ แล้วเราเล่นเราเล่นแบบ hard ให้พี่ดูหน่อย วิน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  research B B B เอา B กูไม่พูดละกูไม่พูดละ ยังไงมันก็ไม่ได้ B เว้ย ยังไงมันก็ไม่ได้ B เว้ย กูรู้แค่นี้ยังไงมันก็ไม่มีวันได้ B เว้ย น้อยใจเวน้อยใจเลยมาเวน้อยใจเลยอันแรกโหวต A ก็คือมันจะบุกแบบ มหกรรมแบบ มหกรรมเลย อันนี้อันที่สองคือ unlock research ให้พี่ โอเค อืม เราลองสร้างป้อมปืนนะนะครับ เฮ้ย
Base is under attack.
เฮ้ยมีชื่อแชทด้วย <laughs> มีชื่อช่องแชทด้วย ไม่รู้ก็สุดแล้วไปเดไปเด เฮ้ย กูชอบอ่ะเมื่อกี้มีชื่อกูดูอยู่ โหวตจะมีโหวตช่วยเหลือพี่กับโหวตทำร้ายทำร้ายพี่มันจะมีเลือกสองอย่าง นี่โหวตมาแล้วสตองวินสองสอง โหวตสองโหวตสองโหวต B โหวต B โหวต B พิมพ์คำว่าเครื่องหมายตกใจใช่ปะ มันไม่มีเครื่องหมายตกใจปะใช่ใช่ใช่มันเมื่อกี้พี่พิมพ์มันพี่พิมพ์มาแล้ว แล้วเป็น Strong Wind ดูจะมาแล้วอะ เรากันด้านล่างก่อน ไอ้นี่มีปัญหาจริงนะเนี่ยขาดไอ้ตัว ลมแรงว่ะช่วงนี้ใครตากผ้าระวังไว้นะ จะมีอะไรพังปะ กด R แม่อย่าลืมเก็บผ้าแม่ฟุบลมแรงแม่ ไอ้นี่ไม่ค่อยมีว่ะต้องไปเอาเพิ่มก่อน โอเค เฮ้ยลมแรงแล้วแบบกลายเป็นว่าไอ้นี่ว่ะไอ้ไอ้ไอ้นี่ดีหมุนดีดีเลยดีเลยดีเลย อ๋อทุกคนช่องแชทช่วยพี่ขอบคุณว่ะขอบคุณช่องแชทจริงคือพี่มันไม่เคยคิดว่าเราจะช่วยพี่ขนาดนี้เลยเว้ย คือพอลมมันแรงอ่ะแล้วมันทำให้พี่แบบ ผลิตไฟได้เยอะเว้ยโอเคแฮมเรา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 ต้องทำทำที่ป้องกันแต่ว่าตอนนี้เรา ขาด iron อยู่เหมือนกันด้วยว่ะ จริงๆเราต้องไปสำรวจเพิ่มเว้ย โอเคมาให้โหวตอีกแล้ว มันน่าจะมีอัปเกรดเว้ย wind turbine มันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ มันน่าจะมี research ดิ เนี่ยแลบนี่ไงใช้คาร์บอนสี่ร้อย แต่เก็บเราเก็บไปแค่สามร้อยห้าสิบ เป็นไงวะ
Aronium storage is full. Build more storage facilities.
เฮ้ย
Base is under attack.
เฮ้ย ไม่ มึงบ่นอะไรกันวะ มีไฟ โอเคโอเคเรานี่คือฐานฐานฐานแม่ข้างในเลย กด F ขาย แล้วมันจะต่อไปแล้วโอเค โอเคโอเค ไอรอนเต็มแล้ว ต้องทำโชคนี้ก่อนโชคนี้ก่อน เฮ้ย ชิปแป้ เร็ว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 ยิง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  โชคนี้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 กัน
F
F F อะไรอะ Strong Wind Strong Wind เออไม่ทำอะไรได้วะเนี่ย เราป้องกันฐานก่อนแล้วกันเราไม่ต้องสนอะไรมาก เสียงอะไรวะ
The storm is very violent, but our base is safe from the wind. Wind turbine output is at maximum levels.
เฮ้ย
Ironium storage is
เฮ้ยฟ้าผ่า
Build more storage facilities.
แป๊บนึง ฟ้าผ่าแล้วพ่อข้าไปข้าเอ้ย แล้วมันอัปเกรดปืนยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่นี่นี่ เราต้องใช้คาร์บอน เราไกลแค่สองด้านก่อน Headquarter level สอง Headquarter อัปเกรดยังไงวะ ที่บ้านมีอะไรพังไหมเนี่ย Headquarter level สอง Headquarter level สอง เออมีใครรู้ป่าวว่า quest Headquarter level สองทำไงเดี๋ยว Headquarter level สอง โอเค เราเรานี่เลย แล้วมันแล้วมัน research ปะ สองจุดสองห้านะจำไว้หนึ่งสองสามสี่ห้า เฮ้ย มันลด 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 มัน research อยู่ Tornado near base เฮ้ย
เวลาวิจัยอยู่ ขวาบนไงพี่กิ๊ฟ
Base is under attack. One of our energy connectors has been destroyed.
อ๋อ เฮ้ย ส้ม มันกัดแล้วมันกัดมันกัดมาแล้วอยู่
The tornado is gone. Thankfully, it didn't last long.
อะไรนักหนา ไฟดับหมดเลย นี่ก็อะไร Rocket Tower Artillery Tower Sentinel Damage per sec Damage โห damage เพิ่มสองเท่า
A new technology has been developed. New buildings are available for construction.
ไม่มี เอ ไอ แล้ว
แล้วฉันทำอะไร
ช่วยกันพิมพ์ช่วยกันพิมพ์พี่เตพี่เตพิมพ์ได้นะให้น้องต้นเจออะไรอ่ะให้น้องต้นสู้กับอะไร
เหรอ
อืม
ไม่ไม่เอาพี่เจไม่ขอให้หนูเจอกับสิ่งที่ไม่ดีขอให้เจอหนูเจอแต่สิ่งที่ด
อีืม
ระวังพี่เจหายไปนะถ้าไม่ดีอะคำของหัวหน่อยได้ไหม
อืม อืม
แล้วเราโชว์
Geothermal เว้นอะไรวะเออเราต้องอันนี้ป่ะ
Fog.
หมอกมีแต่ปัญหา liquid pump ป่ะมันทำอะไรวะตรงนั้นนะ
Base is under attack.
เฮ้ย
Warning!
เฮ้ยกูมองอะไรไม่เห็นเลย
Hostile creatures are coming from a nearby nest.
ขอให้เจอครับข้าดัก
We should go there and clear it out.
ตบในหมอกครับ
เฮ้ยมองไม่เห็นจริงทำมาทำเอฟเฟกต์สวยมากจ้า
One of our energy connectors has been destroyed.
ไม่ไหว
A tower has been destroyed.
เฮ้ย
Base is under attack. An energy connector has been destroyed. A building has been destroyed.
ลูกกระสุนหมด
The fog is clearing up. This will make things easier for us.
โอเคกสิกรติ้งสามพัน
อันนี้พี่เล่น easy จริงดิ
บอกเลยว่าไม่ง่ายโอเคเราต้องการด้านนี้ก่อน
Cobalt storage is full. Build more storage facilities.
คือว่ามันต้องมีมันต้องไม่รอดแน่เลยวะโอเค Take away <laughs> คือตอนนี้มันง่ายไปใช่มันเหมือนกับพี่กำลังแบบค่อยๆสร้างทุกอย่างมันดูแบบมันดูง่ายไปใช่ปะเกมมันดูแบบไม่น่าสนุกเลยใช่ไหมเกมมันดูแบบ
Research complete.
ง่ายเกินไปอ่ะอันดับแรกอ่ะพี่อยากรู้ไอ้น้ำพุนี่เขาทำอะไร water fill
Base is under attack.
เฮ้ยอันนี้จะไหวอยู่น่าจะไหวอยู่ อุ้ย แปลก เยี่ยไม่ได้วะต้องออกมาข้างนอกว่ะ
A new technology has been developed.
New buildings are available for construction.
อุ้ย
Base is under attack.
ชิบหายแล้วเยอะจังเลยจาน
Warning, a new group of hostile creatures is coming from a nearby nest.
Rocket Tower Artillery ด้วยเลย Artillery ต้องมี แล้วก็ Rocket ด้วย Rocket Launcher นี่ก็แหละ Flame Tower เบื่อประตูจริง ไม่ทำพื้นที่เลย ปัง ว้าว
These meteors are quite small, but they can still do some serious damage.
เฮ้ย เฮ้ย
Base is under attack. Cobalt storage is full. Build more storage facilities.
เฮ้ยกูตายไปเนี่ย
Argonium storage is full.
กูโดนลุ ม
Build more storage facility.
พระเจ้า อะไรวะเนี่ยกูทำอะไรอยู่วะ
A new technology has been developed. New buildings are available for construction.
เฮ้ย เลิกยิงกู
The rock rain is over. That was intense.
กสิกรติ้งสามพัน
อุกกาบาตโคตรเหยาะแหยะ
อุกกาบาตอย่างงั้นเหรอ
They are very close.
มาจากด้านล่างมาจากด้านล่าง
Prepare yourself, Ashley.
I guess we've made all the preparations that we could. Let's see how our base stands against this horde.
เกมกากแล้วเนี้ย
Base is under attack.
เฮ้ยโจมตีแล้วมันโจมตีแล้ว
บุกเลยครับถ้าช่วงชิงเวลาแอลกลับมาอย่าให้มันมาย่ำยีแม่ข้าวม่อนและแม่สีเรือนเมียพี่ ลุย
อยู่ป้อมข้างหน้า เร็ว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  มาหมดแล้ว เฮ้ย ไอเชี่ยมีโกเลมด้วย รีซิต อ้า อ้า
Titanium storage is full. Build more storage facilities. Base is under attack.
ไม่มีโคบอลแล้ว
ขนาดมอไฟยังแพ้แม่งเกมกาก
เฮียมีมอไฟด้วยเออว่ะ เฮ้ย ไปป่ะ นี่มันดำแล้วว่ะ
Base is under attack.
เฮ้ย มันมาขโมยเต็มเลย
Not enough ammunition to operate defensive towers.
เฮ้ยอาวุธมันคิดว่าอาวุธขาดอาวุธขาดอาวุธ
Cobalt storage. More storage facilities.
ไอ้เหี้ยทำยังไงกูไม่ มันคือว่าขาดอาวุธแชท ชิบหายแล้ว เชี่ยมอไฟ
A new technology has been developed.
New buildings are available for construction.
Not enough carbonium.
ยิงเข้าไปปืนใหญ่ของข้าตะแงงตะแงง ไอ้แค่เมื่อกี้ขาดอาวุธเมื่อกี้เสียวอยู่นะเนี่ย
Base is under attack.
เฮ้ยข้างล่างโดน กสิกรติ้ง
มอไฟไอรอนต้องมาพี่กิโปไดมอนเอ้ยแพท
กสิกรติ้งสาม เฮ้ยบอดมาข้างบน
ลุยเลยครับข้าเจาะด้านล่าง
ขับยังไง
Under attack.
วาร์ปกูจะวาร์ป
Base is stabilizing. Creature count has been minimized. Congratulations, Ashley. We did it!
Wow, <laughs> this was intense, but we could probably survive a more challenging final attack.
เร็ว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  เร็ว
Well done, Novak. You did well, but this won't be enough to survive on Galatea thirty-seven. I want to see you run this course with higher parameters.
จบแล้วเหรอ กูยังไม่ได้เห็นข้าวบุกเลย หนึ่งหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงที่เสียไป ไอ้เหี้ยหนึ่งชั่วโมงที่เสียไป